ออกวิ่งสิ ทางฝั่งเราโอ้ย มันจะวิ่งได้ไงว่ากำลังทำงานด้วยนั่นอยู่ง่วงสับประงก โอเคนะผลผลิตทางด้านงานมันก็ไม่เกิดดีไม่ดีเขียนหนังสือสะกดผิดอีกทำนองนี้ครับหรือเวลาทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกมันเพราะมันง่วงอะเนาะขับรถเหมือนกันฮะง่วงปุ๊บก็ตกคูลงคลองคำว่าง่วงนะครับ คำว่าง่วงตรงนี้โดยทั่วๆไปแล้วก็บอกเลยว่าในร่างกายเราพลังงานมันร่อยหรอแล้วมันหมด ย้ำ พลังงานมันร่อยหรอแล้วมันหมด ทั่วๆไปก็มักจะดื่มกิน นะกินอะไรเพื่อที่จะให้พลังงานเราไปต่อได้ หรือ นะนอน เนี่ยฮะตอนที่ง่วงเนี่ยร่างกายมันบอกให้รู้ว่า พลังงานที่บริโภคเข้าไปเนี่ย มันหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปนอนเถอะ เห็นไหมครับเพราะ ภาษาลุงนะฮะหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำ คันก็เกาไม่เกาก็ไม่ คันก็เกา ตายก็เผาไม่เผาก็ฝังไม่ฝังก็ดอกที่ภาษาลุงเนี่ย นะเป็นแพ็กเกจความคิดจบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น มาถึงที่บอกว่าหิวก็กิน สำหรับลุงไม่เคยกำหนดกันเวลากิน นะเวลา ง่วงเหมือนกันนอนก่อนเท่านั้นไม่มีนะไม่รู้ง่วงเมื่อไหร่ง่วงเมื่อไหร่นอนเมื่อนั้น ไม่ง่วงก็ไม่ต้องนอน จับหลักให้ได้ครับ ตอนที่ง่วงก็ทั่วไปเนี่ย มันนอนไม่ได้เพราะมีงาน นี่นะข้อจำกัด อย่างลุง ไม่สน ใช่ไหมมันก็เลยทำได้สบาย แต่เอาเถอะ เมื่อเวลามันง่วงมามันง่วงบ่อยชาวบ้านเขาไม่เคยง่วงเหมือนเราฮะ แปลว่ามันผิดปกติใช่ไหมง่ายๆครับในร่างกายมันไม่เบิร์น กินเข้าไปแล้วมันอืด มันไม่ burn คือจะเอาพลังมาใช้ไงเอาพลังงานมาใช้ จำไว้ครับท่าน อากาศเป็นสสารนะอย่าลืม หายใจเข้าไปนะน้ำก็ยิ่งเป็นสสารหนักเป็นของเหลว นะอาหารหวานคาวสสารหมด พอย่อยสลายปุ๊บมันจะกลายเป็นพลังงานทันที ใช่ไหมพยายามนึกตรงนี้ ห้ามไปพูดถึงรู้จักกับลุง ไม่ต้องพูดถึงคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามิน โปรตีนไม่ได้ไปพูดถึงโคตรามัน นะอยู่ในหลักสูตรการเรียน อะไรต่างๆสะสมมาเยอะมาก ต่อไปไม่ต้อง เปลี่ยนขั้วโลกเลย อ่า มาถึง อาหารที่เรากินไปย่อยสลายปุ๊บเป็นพลังงานตรงนี้ฮะที่จะมาขับเคลื่อนให้เราเกิดอะไรหรือว่าสดชื่นตลอดเวลา นะสรุปความว่านะครับทางคุณ ทินทิวทิว คุณทิวนะครับคุณทิวนะฮะ นั่นแหละครับ ก็อากาศ งับอากาศเข้าไปดื่มน้ำเข้าไป แล้วกลั้นนานๆ เอาพลังงานตัวเนี้ยไปเผาผลาญในสิ่งที่มันอยู่ในตัวเอง เมื่อกี้เนี่ยได้ยินคำว่ากระสวยกระสือไหมครับนั่นนะ กระสวยกระสือหรือว่าตับไตไส้พุงจะทำงานได้ดีขึ้นการขับถ่ายจะดีขึ้น โอเคไหมครับ แล้วเมื่อเวลาการขับถ่ายดีขึ้นสะดวกดีขึ้น ในร่างกายก็มีพลังงานต่อเพราะฉะนั้นคำว่าง่วงก็จะ น้อยลง ตามยกเว้นตามห้วงเวลาที่มันหมดง่วงก็คือนอนตามปกตินี่เป็นต้นโอเคนะครับหวังว่าคำอธิบายซึ่งเป็นคำตอบนั้นคุณทิวน่าจะลองเอามาใช้ให้เป็นเรื่องเป็นราวครับนะ ขอสนับสนุนในการทำงานนะครับ ถ้าง่วงมันทำงานไม่ได้งั้นเมื่อเวลาหายง่วงก็เชื่อเหลือเกินว่าผลผลิตของการทำงานที่คุณทำอยู่ที่มีความถนัดที่อยู่เนี่ยก็ขอให้ความเจริญด้วยในเวลาเดียวกันครับท่านจบข่าวนะครับ